Z T V.
ยนตรกรรมดีๆจากน้องเอิร์ธ ปริชญ์มารออยู่แล้ว วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
ผมต้องบอกนะครับว่า Audi ที ที เนี่ยเป็นหนึ่งรถ sport car นะครับที่มีความ iconic มากที่สุดในโลกนะครับและมาถึงวันนี้ครับเป็นตาของ Audi ที ที นะครับที่จะมาสุดทางของเขาแล้วครับ ก็จริงๆ Audi ที ที คันนี้นะครับอาจจะดูไม่ได้แตกต่างมากครับจาก Audi ที ที ธรรมดา แต่ว่าจริงๆเนี่ยมีการเปลี่ยนหลายจุดนะครับเพื่อทำให้คันนี้เนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ว่าเขาได้ใช้แบบว่าหลักการที่ทำให้คันนี้เนี่ยมีราคาเท่าเดิมนะครับแต่ว่าคุ้มค่ามากที่สุดในการเพิ่มออปชันมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นออปชัน stylish ด้านนอกนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรใน technical aspect หรือว่าด้านในเท่าไหร่เลยครับอย่างแรกที่เปลี่ยนเลยนะครับก็คือ lip spoiler ด้านหน้านะครับเปลี่ยนมาเป็นลายโครเมียมสีดำหมดแล้วนะครับก็มีความสวยงามอยู่ครับรวมไปถึงด้านข้างหูกระจกสีดำแล้วก็ lip spoiler ด้านข้างนะครับเป็นสเกิร์ตลายสีดำครับ
จุดที่เปลี่ยนใหญ่ๆใน Audi ที ที Coupe Final Icon Black นะครับก็คือล้อนะครับที่เป็นที่สุดของ Audi ที ที ก็ว่าได้เลยนะครับกับล้อขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับแบบ ห้า ก้านเลยนะครับรัดด้วยยางขนาด สองสี่ห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า ครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นออปชันที่คุ้มค่ามากนะครับเพิ่มมาใน Final Edition ตัวนี้นะครับซึ่งปกติถ้าเราจะเพิ่มออปชันนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับแต่ว่า Audi ได้คิดราคาเท่าเดิม ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับใน Audi ที ที Final Icon Black ตัวนี้ครับ
และก็อีกจุดที่เปลี่ยนนะครับในตรงด้านหลังของ Audi ที ที ตัวนี้นะครับก็คือสเกิร์ตด้านล่างนะครับที่เป็น diffuser ตรงนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งชิ้นหมดแล้วนะครับทำให้คันนี้มีความดุมากขึ้นพอสมควรเลยครับด้านหลังเนี่ยพร้อมกับท่อ ที ที ซึ่งมีเสียงที่ไพเราะเหมือนเดิมครับของ Audi ที ที อาจจะมี soft limiter มาแล้วแต่ก็จริงๆเสียงก็ยังเพราะอยู่เหมือนเดิมครับ ใน Audi ที ที เนี่ยคันนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรจริงๆก็ภายในยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับเป็นเบาะหนัง Alcantara กึ่งหนังนะครับด้านข้างแล้วก็เป็น Alcantara ตรงกลางนะครับแล้วก็คอนโซลด้านในเนี่ยยังมีความดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจริงๆก็เป็นเบาะพวงมาลัยตัดท้ายนะครับ Sport Steering Wheel เหมือนเดิมนะครับจับได้กระชับมือมากๆแล้วก็เป็นหนังที่รู้สึกคุณภาพมากๆนะครับแล้วก็เป็น Pattern Shift อยู่หลังพวงมาลัยครับรวมไปถึงเนี่ยอย่างที่ Audi ที ที นะครับเป็นรถที่ทำมาเน้นสำหรับคนขับโดยเฉพาะเนี่ยทุกอย่างนะครับก็จะ angle นะครับหรือว่าเอียงมาด้านคนขับหมดเลยนะรวมไปถึงแอร์ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นแอร์ที่หันมาด้านคนขับหมดเลยมีเจ้าการควบคุม เอ็ม เอ็ม ไอ อยู่ตรงกลางนี้ครับแล้วก็สามารถควบคุมด้านหน้าคนขับได้หมดเลยรวมไปถึงเป็น Virtual Cockpit ตัวรุ่นท็อปสุดของ Audi ที ที เลยครับในเจ้า Audi ที ที ตัวนี้ครับ และนี่ครับคือรุ่นสุดท้ายของ Audi ที ที ที่เป็นเครื่อง ไอ ซี อี ครับเป็น Audi ที ที Coupe และ Roadster ครับ Final Icon Black ครับมีราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว Coupe นะครับและตัว Roadster ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนพวกดีไซน์ด้านนอกครับ แล้วก็ล้อใหม่ครับอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มีสี หก สีให้เลือกเหมือนเดิมครับ ทั้ง Roadster และ Coupe เลยมีพวก Glacier White ครับ Tango Red Turbo Blue Python Yellow มีให้เลือกเป็นปกติเลยครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Audi ที ที Final Edition นะครับสามารถไปชมได้โชว์รูมของ Audi ทั่วประเทศเลยครับและอย่าลืมนะครับคันนี้เนี่ยมีให้ขายในไทยเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้นครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ